ไปนะฮะสำหรับเกม Dog House นะฮะ ยูฮู เปิดแรกครับผม คุณมาหนึ่งตัว โอ้โหน่าจะเกลือน่าดูเลย คุณสองตัวแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายอันนี้ก็ไม่เอา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปรันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกม The Dog House ตัวใหม่นะครับผมดูนะจะเป็นเข้ามาใหม่นะเวอร์ชันใหม่นะครับผมดูนะก็ นะครับทุน 1,228 บาทนะฮะมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ เราไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแสนนานนะคนดูนะครับผมคนดูก็ มีโอกาสมาเล่นนะครับก็ลองกันสักน้อยนะครับผมดูนะฮะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ซื้อเท่าไหร่ฟรีเกม 1,000 10 ฟรี เดี๋ยวลองปั่นดูก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ไปครับผมเบส10 บาทนะมาลองดูว่าจะเป็นยังไง <coughs> สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ มาครับ ยังไงชิวๆ โอ้โห เอาแล้วครับ5 บาทเลยครับผม ค่อนข้างเงียบนิดนึง ค่อนข้างเงียบนิดนึง ไม่เงียบนิดแล้วนะฮะล่าสุด โคตรเงียบเลยแหละนะฮะ <laughs> โอ้โห เงียบสุดๆนะฮะ เดี๋ยวถ้าเหลือ 1,000 ผมซื้อฟรีเกมเลยแล้วกันโอ้ยคูณ10สวย มาครับเท่าไหร่75 บาทนะฮะ โอเคเคด้วยมาอีก7 บาทนะครับผม สวยครับ10 บาทนะฮะ5 บาทนะครับผมมาดู ยาวๆกันไป ยังไงนะครับผมท่านผู้ชม เกลือมาก เกลือมากท่านผู้ชม โอ้โห สงสัยผมว่าได้ซื้อฟรีเกม ซื้อฟรีเกมอาจจะแบบว่าได้กำไรก็ได้นะฮะมาเลยครับ3 scatter มันพอเหรอท่านผู้ชม ซื้อ10อ๋อ3 scatter โอเค มาครับซื้อไปเลย 1,000 คนดูวัดดวงดูนะ เดี๋ยวเรามาดูฟรีเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนี่ครับผม ทุ่มหมดตัวนะวัดใจ จะจ่ายหรือเปล่านะคนดู เปิดแรกครับท่านผู้ชม คูณมาแล้ว1ตัว คูณมาแล้ว2ตัว คูณมาแล้ว3ตัวคูณ4ตัวคูณ5ตัว แต่ตัวจ่ายไม่มี โอ้ยคูณมาเยอะมากท่านผู้ชม แต่ว่าฟรีเหลือ3ฟรี ซื้อไป 1,000 มีตัวแพงๆมาไหม อุ้ยคูณเยอะมากเขาดู เอาแล้วครับผมมาแล้วนะฮะแต่ว่าฟรีเหลือน้อยมากนะ ให้คูณเยอะมาก 247 บาท ตัวแพงมาไหม โอ้ไม่มีตัวแพงเลย เหลือฟรี1ฟรีขอตัวแพงมารอบเดียวจบเลย สุดยอด ขาดทุนเลยครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวลดเบ็ดก่อนนะฮะ400มีซื้อเท่าไหร่บ้าง <coughs> ไม่พอ มีซื้อได้นะ เบ็ด4น่าจะซื้ออยู่ที่400 บาทนะครับผม ซื้อรอบสุดท้ายนะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมมาดูนะฮะ ยาวๆกันไปนะฮะสำหรับเกมกับเขานะฮะ ยูฮู เปิดแรกครับผม คุณมา1ตัว โอ้น่าจะเกลือน่าดูเลย คุณ2ตัวแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายอันนี้ก็ไม่เอา คูณมา4ตัวครับท่านผู้ชม มี4ตัวแล้วนะ เฮ้ย ได้ free spin เพิ่มสวยเพื่อสวยอีก5ฟรีนะ อย่างนั้นแหละคนดู ได้ยาวๆครับ จ่ายบีครับผม คูณลงมาอีกครับผมสวยเพื่อนสวยมันต้องอย่างนี้ดิคนดูนะฮะ110 บาทนะครับผม โอ้โห เมกะนะครับผมมาดูนะฮะ120 บาทนะ เฮ้ย โอ้ สวยอยู่ท่านผู้ชมซุปเปอร์มา ยูฮู220 บาทนะ รอบนี้น่าจะคุ้มอยู่นะท่านผู้ชม น่าจะคุ้มอยู่นะครับผมคนดูจังหวะนี้ มาอีก175 บาทนะฮะ วู้ฮู้สวย160 บาท ตัวแพงๆมีไหมคนดูตัวแพงๆมีไหม โอ้โหรางวัลใหญ่ครับท่านผู้ชม ยาฮู255 บาทนะครับผม อุ้ย โอ้โห เย้เค เอาว่ะ เอาไปมาจะได้กำไรนะคนดู เอาไปเอามาจะได้กำไรนะคนดู สวยจัดนะฮะมาอีก110 บาทนะแต่กำไรน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ซุปเปอร์นะครับผมดูนะฮะ โอ้โห205 บาทนะครับผมก็ นะครับผมท่านผู้ชมรอบนี้ก็ จากแบบว่าเรา แบบว่า ยังไงล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ สามทุนนะ พลิกมาได้แบบว่า กำไร แต่ไม่เยอะนะเพราะว่าเราทุนมาประมาณ 2,200 กว่าบาทนะครับผมก็โอเคเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดีที่กลับมาได้กำไรนะครับผมใครที่ชื่นชอบที่ผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูสวัสดี ครับ